ไม่เพียงแต่ลี่เวียนยังไม่ตาย นักฆ่าที่ส่งไปยังถูกกู้สิงเย่จับไปด้วยเลย ครับ <coughs> เออ ผมผิดไปแล้วครับ ผมได้ส่งคนเข้าไปเป็นสายลับในบ้านพักตากอากาศของคู่สิงเย่แล้ว มีโอกาสก็สามารถฆ่าผู้หญิงคนนั้นได้เลยโปรดผมได้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับ รีบจัดการให้เรียบร้อย และโยนความผิดให้กู้สิงเย่ซะ เดี๋ยวพวกขยะพวกนั้น มันต้องมาแก้แค้นคู่สิงเย่แน่ๆ ถึงตอนนั้น พวกเราจะได้ดังเฉยๆรอเก็บผลประโยชน์ยังไงล่ะ ครับ ฉันอาศัยอยู่ในบ้านพักตากอากาศของคู่สิงเย่มาแล้ว2 สัปดาห์ รอยแผลภายนอกบนร่างกายก็เริ่มจะหายดีแล้ว วันนี้คู่จิงเย่ไปจัดการธุระที่สภาการค้า ทิ้งฉันไว้ที่วิลล่าเนี่ย ไม่อนุญาตให้ฉันออกไปไหน รู้สึกกดดันมาก มันมีสายตาที่หลายคู่จ้องมองมาตลอดเวลา คงไม่ได้เหมือนหรอกแต่มันคือเรื่องจริง สายตาอันหนักอึ้งพวกนี้ กำลังจ้องมองฉันตลอดเวลา ฉันแค่จะไปเข้าห้องน้ำไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันอึดอัด มีกลิ่นอายของจิตสังหารอยู่ หรือว่าฉันคิดมากเกินไปเองหรือเปล่านะ ต้องหาวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขา เอ๊ะ นั่นมันมีดใช่ไหม พี่สะพ้อยออกมาสักทีนะครับ พี่สะพ้อย ผมจะโชว์เทคนิคการหั่นแบบสุดยอดให้พี่สะพ้อยดูสักหน่อยละ ตาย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  ผมเท่ไหมครับพี่สะพ้อย เทคนิคการปอกเปลือกแอปเปิลของผม เทคนิคพิเศษการปอกเปลือกแอปเปิลทีละ3ลูกเลยนะครับ เออจะเท่ พวกนายมีแอปเปิลเหลืออยู่บ้างไหมฉันอยากจะลองเล่นบ้างอะ มีอยู่แล้วล่ะครับ แทนแทน มาเร็วมาเร็วกินกันก่อนที่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะ โอ้โหฝีมือการหั่นของพี่สะใภ้นั้นสุดยอดจริงๆ ดูเหมือนจะสำเร็จแล้ว พี่สะใภ้ครับชาแก้วเนี่ย กระปุ้มใส่ดอกชบาบำรุงร่างกายจะลองชิมนะครับ เอาว้าวโอเคขอบคุณ เอ๊ะ ชาแก้วนี้มีปัญหา ให้ชาค่อนข้างร้อนนะเดี๋ยวฉันรอให้เย็นก่อนแล้วค่อยดื่มนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนชงชาที่ผิดปกติ หรือคนอื่นที่วุ่นวายใส่ของเพิ่มลงไปในชา แต่ไม่น่าจะใช่คำสั่งของกู้จิงเย่เพราะเขาไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่ยุ่งยากอะไรแบบนี้ แถมแม้แต่การหั่นผลไม้ ยังให้ฉันใช้มีดพลาสติกเลย ในห้องนี้ มีคนอื่นต้องการทำร้ายฉัน และ คนที่คิดจะทำร้ายฉัน ดูเหมือนว่าจะ กลัวฉัน เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับฉันโดยตรง งั้นฉันก็จะอดทน เล่นเกมแมวไล่จับหนูกับเขาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน หัวจะเจอรองประธานสภาการค้าดำรงตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของกลุ่มบริษัทกู้สิงเย่ ก็ซื่อสัตย์ต่อกู้จิงเย่เป็นคนมีน้ำใจรักความยุติธรรมและก็มีความสามารถในการทำงานที่ดีแต่ขาดกลยุทธ์ คนเนี้ยหน้าตาน่ามองกว่ากู้จิงเย่ตั้งเยอะเลย ผมว่านะครับกู้จิงเย่น่าจะฉลาดและระมัดระวังเราไม่ควรโจมตีทางเข้า ตังหัวจุนเจอดีกว่าใช้กลยุทธ์กับดักน้ำผึ้งน่าจะได้ผลกว่านะครับ ฮะ แล้วนายคิดว่าใครเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดล่ะ เออผมสามารถทำเพื่อรองหัวหน้าได้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าจุนเจอนี่เขาคงไม่ชอบผมหรอกครับ รองหัวหน้าครับ พวกเราจับหมอที่เคยเข้าวิลล่าของกู้จิงเย่มาสอบปากคำแล้วล่ะครับ เขาบอกว่ากู้จิงเย่นะแนะนำหัวหน้าของพวกเรา ว่าเธอเป็นภรรยาของเขาครับ หัวหน้าสูญเสียความทรงจำครับ ฉันรู้ดีว่ากู้จิงเย่มันคือหมาป่าเจ้าเล่ห์โหยหาร่างกายของเจ้านาย เจ้านายต้องถูกเขากินไม่เหลือแม้แต่กระดูกแน่เลย หมอยังบอกอีกนะครับว่าเจ้านายเชื่องเหมือนหมาปักตัวน้อย ดูเหมือนว่ากู้จิงเย่จะปอกหูเธอได้เฉียบขาดเลยแล้วครับ <laughs> เฮ้ย หัวหน้าจะเก่งกาจขนาดนั้น ต้องมาเผชิญกับความอัปยศแบบนี้ รับไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด เราจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม จะต้องรีบช่วยหัวหน้าออกมาจากถ้ำจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ให้เร็วที่สุด